สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องชินชิปราน้องนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft อีกเช่นเคยสอนสร้างบ้าน อี พี ที่ สาม นะครับ ไม่ได้ลงมานานเลย ไม่เป็นไร มาเริ่มเลย อ่ะ create new ไปเลย มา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  มาปรับความเรียบร้อยนะครับ อ่า ปรับ peaceful แบบไม่มีซอมบี้ ปรับพื้นเรียบ อ่า resource pack ผมก็ไม่รู้ไหมครับเวอร์ชันนี้มันจะลงได้เปล่าแต่ผมขอลงไปก่อนนะ <laughs> ไม่รู้จะลงได้เปล่าไม่เป็นไร ลงไปก่อน โอเคเริ่มเลย โอ้ย มา แล้วก็เข้ามาอยู่ แล้วก็ loading แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ loading แป๊บหนึ่งโอเครอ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 อ๋อรออ่ามาแล้ว โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้วันนี้ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลย วันนี้ผมจะมาสร้างเลย วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านต้นไม้นั่นเองนะอ่าบ้านต้นไม้ไม่ต้องคิดอยู่แล้ว ก็ต้องเอาไม้โอ๊กมาครับ แล้วก็อันแรกเลยเหมือนเดิมนะ แล้วก็ใบไม้นะครับ ใบไม้โอ๊กอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมใช่โอเค Oak River อ่ะ เริ่มสร้างกันเลย เฮ้ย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 บักมาสร้างกี่บล็อกดี ต้องเอาสี่บล็อกนะ โอเคสี่บล็อกสี่บล็อก มา อ่า พอขึ้นก็สี่บล็อกนะ อุ้ย มือ โอเค เมื่อกี้ผมน่ะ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 อ่า โอเค มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เอาอีก เอาอีก ให้มันสูงสูง อ่า ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ โอเค อ่ะ ไปต่อ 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 โอเค ตรงนี้เราก็วางได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ต่อบล็อกไม้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็วางไม้ กี่บล็อกดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วางแปดบล็อกนะครับ ทุกอันเลย อืม โอเค แล้วก็ความกว้างก็สามบล็อกนะครับ อ่า วางต่อไปเลย อู้ โอเค ไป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  ดูผมสร้างก็น่าจะรู้นะ เปิดโหมดช้าก็ได้ ไอเนี่ยสอง จุดห้า คูณสองจุดห้านะ จะได้แบบ slow motion เลย นะ โอเค ผมก็จะไม่พูดอะไรนะ เจ็บคอ <laughs> ไปดูกันเลย อ่า ไม่เจ็บคอหรอก แกล้งเล่นนะ โอ้ยเอ้ย สร้างนานนะ จะบอกให้ ถ้างั้นเดี๋ยว ค่อยทำ อี พี สี่ ใหม่แล้วกันนะ โอเค อ่ะ แล้วก็ ต่อไปเลย เดอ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  ติดเพลงนี้บ่อย นี่นะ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 อ่ะ สร้างต่อ โอ้โว้โว้โว้ มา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  เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทำ อี พี สี่ แล้วกันนะ พอพอจะสร้างบ้านแล้วก็สร้างต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวค่อยทำ อี พี สี่ นะครับ โอเค แล้วก็ กี่บล็อกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวถ่ายคลิปอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้า อืม แล้วก็ วางตรงนี้นะครับ อืม วางตรงนี้ปึ๊บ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  โอเค แล้วก็ วางตรงนี้ปึ๊บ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 อุ้ยผมลืม ใส่ resource pack ไม่ได้มีแต่ resource pack พระอาทิตย์ <laughs> มีแต่ resource pack พระอาทิตย์ โอ้โห ต้องไปโหลดมาครับ Pocket Edition มาแล้ว นี่ผมไม่เอามามาครับ Pocket Edition เพราะว่า มัน มันเหมือนจะเก่าอะเนาะทุกคนคิดเหมือนผมไหม มันเหมือนจะเก่าอะ แล้วยังไงเนี่ย โอ้โหอีกไกลเลย อ่า แล้วก็ วางตรงนี้ ปึ๊บโอเค หูนานนะ เออ สร้างแล้วก็ โอเค มา เริ่มจะสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์อะไรล่ะ โห ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย สร้างแค่โครง นะ อ่ะ โอเค แล้วก็ วางตรงไหนอีก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว ต้อง ปุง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 ต้องทุบ ต้องทำให้มันเท่ากันนะ เพราะมันไม่สวย นะ แล้วตรงนี้หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เท่ากัน เป๊ะ อืม โอเค แล้วก็ ยังไงต่อ เออ ถ้างั้นผมว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เหนื่อย ไม่ได้เปิดแอร์ วันนี้ร้อนมาก <laughs> ยินดี เข้าสู่สงกรานต์นะครับ อ่ะ แต่วันนี้ขอไปก่อนนะ โอ้ร้อนมากเลย เดี๋ยวค่อยมาทำ อี พี สี่ นะ ร้อน โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกก่อน ให้ออกไปหน้าหลักก่อน รอแป๊บนึง รอแป๊บหนึ่ง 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 เอาเร็ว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 สิครับ ไปไหมครับ เร็วเร็วสิครับ โอเค สำหรับวันนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่กดติดตามให้ ช่องทีอาทิตย์ลานอกด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ขอไปก่อน เอ้ย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเทียนอาทิตย์ลานอกด้วยครับ เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย